เอาเลยครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับนายมิสเตอร์เจเจเกมเมอร์นะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันปีใหม่นะครับ ก็ เราก็มาฉลองปีใหม่กันสักหน่อยนะครับ ก็ นะครับ พร้อมกับ เก้าสิบสอง Subscribe นะครับก็ใกล้จะร้อยคนแล้วนะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แล้วนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับ Channel มิสเตอร์ เจ เจ Gamer นะครับ ก็ ถ้าเกิดชอบมากเนี่ยก็แชร์ให้คนอื่นได้ ผมไม่ว่านะครับก็ นะครับ ก็ขอวันนี้นะครับ ก็เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ก็ ก็ต้องเขาดาวใช่ไหมครับ ก็เออขอให้เขาดาวกันอย่างสนุกนะครับ นะครับ ก็ สุขสันต์วันปีใหม่นะครับ เพราะวันนี้ผมก็จะไม่มาทรงมาสดอะไรทั้งนั้น ก็จะมาพูดให้ฟังพร้อมกับภาพประกอบนะครับ ประกอบ ช่องของผมเองนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้อง จะบอกเลยก็ต้อง เออสำหรับเรื่อง Minecraft Story Mode เนี่ยก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาจริงๆ ก็โอเค ต้องทำเข้าใจนะครับ นะครับ ก็ ถ้าเกิด ชอบเนี่ยก็กดติดตามได้นะครับ ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงโอเคนะครับ ก็ชอบมากถ้ากดไลค์ใช่กดเลิฟนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอเข้าได้อย่างสนุกครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ สุขสันต์วันปีใหม่ครับ บ๊ายบาย ครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย